สวัสดีครับ โปรแกรมฟุตบอลวันพุธที่ 3 มกราคม เวลาตี 1:15 นาทีครับ เป็นการเจอกันของลีกลาลีกาสเปนอย่างราชันชุดขาวเรอัล มาดริดเปิดสนามเบนาเบลต้อนรับการมาเยือนของทีมโจรสลัดมายอร์ก้าครับ สถิติการพบเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดเป็นทางด้านเรอัล มาดริดครับที่ชนะไป 4 แพ้ไป 1 ผลงานการเล่นของเจ้าถิ่นเรอัล มาดริดถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเก็บชัยมาได้ 4 เสมอไป 1 ผลงานในบ้านก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันจาก 10 นัดที่ผ่านมาไร้พ่ายเก็บชัยไปได้ถึง 9 นัด เกมนี้ด้วยการคุมทีมของกาโร อันเซรอตติจะมาในแผน 4-3-1-2 ผู้รักษาประตูเป็นอังเกรูนิน กองหลังมอบให้บานี่กาบาคัน กองกลางเป็นทางด้านออเรเรียงซูอาเมนีจูดเบอร์บิงแฮมตัวทีเด็ดแดน่าจะเป็นทางด้านบราฮิม ดีอาสครับ ส่วนผลงานการเล่นของทางด้านทีมเยือนอย่างมายองกาผลงานถือว่าทำได้ดี เก็บชัยมาได้ 3 เสมอไป 2 ผลงานการเล่นนอกบ้านก็น่าเป็นห่วงเล็กน้อย เก็บชัยมาได้ 2 แพ้ไป 2 เสมอ 1 เกมนี้ทางด้านกุนซืออย่างหลุยส์กาซิอาปาซาจะนำทัพมายองกามาในแผน 3-4-2-1 เปแดกรายโควิชเป็นผู้รักษาประตูโคเช่โกเบเต้คุมเกมแดนหลังกองกลางให้อันโดนิโอซานเชส2ประสานแดนหน้าจะเป็นทางด้านนาดี้โรดิเกสและคายรารินครับ เกมนี้เปิดราคามาที่ทัพราชันชุดขาวเรอัล มาดริดต่อมายองกาอยู่ที่ราคาลูกครึ่ง เกมนี้วัดจากการพบเจอกันน่าเป็นห่วงสำหรับทีมเยือนเพราะราชันชุดขาวนั้นชนะได้เยอะกว่าทั้งในบ้านและนอกบ้าน และผลงานของทีมเยือนเกมนอกบ้านก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ เกมนี้ทำให้คาดว่าราชันชุดขาวเก็บชัยในบ้านได้อย่างแน่นอนครับ